สวัสดีค่ะวันนี้มายมาแบ่งปันเรื่อง2นิสัยลดเสน่ห์ในตัวเองค่ะหลายๆคนอาจจะมองข้ามจุดนี้นะคะมาดูกันนะคะข้อแรกนะคะ ลดพลังงานดีๆในตัวคุณค่ะไม่เติมเต็มคำพูดบวกให้ตัวคุณค่ะคุณพูดแต่เรื่องลบๆพูดแต่เรื่องที่ว่าทำให้ตัวเองจิตห่อเหี่ยวจิต นอยจิต เศร้าจิตหมองอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่า มันเป็นพลังงานที่ดึงตัวเราให้ต่ำลงค่ะแต่ว่ามีทางแก้นะคะ เราต้องพูดคำพูดบวกคำพูดที่มีพลัง ที่เติมให้เรามีพลังสูงขึ้นค่ะเพื่อแก้นะคะจุดแก้เป็นจุดที่สำคัญนะคะเราบอกเลยว่าตื่นเช้าขึ้นมาฉันโชคดี